วันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวออกมาจากคุณแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมออกมาโพสต์ Facebook นะครับโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวแต่รู้สึกว่าภายหลังเหมือนจะถูกลบไปนะพี่ใหม่คุณผู้ชม
ครับ
แต่ว่าคุณแสวงเนี่ยโพสต์นะครับแล้วก็อธิบายถึงหลักการโดยตรงและลับหลักการความปลอดภัยของบัตรเลือกตั้งและการเลือกตั้งโดยระบุบอกว่าบาร์โค้ดกับ2หลักการบาร์โค้ด กับการออกเสียงโดยตรงและลับนะครับข้อ1หลักการโดยตรงและลับเป็นหลักการขั้นพื้นฐานของสิทธิมนุษยชนในการเลือกตั้งตามปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน UDHR ของสหประชาชาติหรือว่า UN ว่าด้วยสิทธิทางการเมืองที่กำหนดว่าในการเลือกตั้งการออกเสียงต้องเป็นไปโดยตรงและลับพูดแบบเข้าใจง่ายๆคือลงคะแนนด้วยตนเองไม่มีผู้ใดทราบได้ 2. หลักการความปลอดภัยของบัตรและการเลือกตั้งเป็นหลักการที่มาจากปฏิญญาสากลเช่นกันที่กำหนดว่าการเลือกตั้งต้องเสรีและเป็นธรรม free and fair กฎหมายจึงกำหนดเรื่องความปลอดภัยของบัตรและการเลือกตั้งเพื่อให้การเลือกตั้งเป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมป้องกันการปลอมแปลงบัตรการใช้บัตรปลอมการใช้บัตรข้ามเขตรวมทั้งการบริหารจัดการบัตรควบคุมบัตรในการแจกจ่ายได้อย่างถูกต้องนะครับ
3นะครับตามหลักแล้วเนี่ยบาร์โค้ดเนี่ยถูกนำมาใช้กับหลักความปลอดภัยของบัตรเลือกตั้งและความปลอดภัยของการเลือกตั้ง แต่หลักการความปลอดภัยต้องไม่กระทบสาระสำคัญ หลักการลงคะแนนโดยตรงและลับ จึงมีการออกแบบการออกเสียงลงคะแนนทุกขั้นตอนเพื่อป้องกันและสอบทานซึ่งกันและกันได้อาทิมีการเก็บบัตร ต้นขั้วบัญชีผู้ใช้สิทธิ์ในถุงที่เตรียมไว้มีสายรัดไว้แล้วเก็บ ไว้แยกหีบกัน การใช้บุคลากรในแต่ละขั้นตอนคนละชุดกันอาทิที่หน่วยเลือกตั้งก็จะมีคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งหรือกปน.ที่รับบัตรหรืออนุอำเภอและที่จัดเก็บเป็นสำนักงานกกต.จังหวัดเป็นต้น สุดท้ายคือกรณีที่ประชาชนตั้งข้อสังเกตการเลือกตั้งถ่ายรูปบัตรที่มีบาร์โค้ดจะทราบผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งลงคะแนนให้ใครแล้วหรือไม่ขอยืนยันว่าไม่ทราบแน่นอน แต่หากมีผู้พยายามอยากทราบว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งลงคะแนนให้ใครก็มีมาตรการในการป้องกันไว้อย่างรอบคอบคือการเก็บบัตร ต้นขั้วบัตร บัญชีรายชื่อแยกจากกันในที่ปลอดภัยไม่มีผู้ใดเข้าถึงได้โดยไม่มีคำสั่งศาลและหากจะเปิดหีบตามคำสั่งศาลก็เพื่อการเลือกตั้งที่มีการร้องว่าการเลือกตั้งไม่ได้เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมเท่านั้นและการเปิดหีบเอกสารก็จะเปิดเท่าที่จำเป็นหีบใดหีบหนึ่งที่เกี่ยวกับคำร้องไม่ได้เปิดเอกสารทั้ง3พร้อมกันครับ
นะอันนี้ก็คุณแสวงเนี่ยโพสต์ข้อความก็คล้ายๆกับวันที่กกต.แถลงใหญ่นั่นแหละพี่ใหม่
ครับก็คือขั้นตอนที่ลงคะแนน โดยตรงและลับ
แล้วก็เหมือนพยายามจะบอกว่ามันอยู่กันคนละที่คนละทางมันไม่สามารถที่จะจับมาแมทมาเจอกันได้
ใครจะไปทำอย่างนั้นนะคือต้องทุจริตและก็ต้องมีขบวนการพอสมควรเพราะไม่ได้ง่ายๆเพราะมันหลายซ้ำหลายซ้อน
ครับ แต่ก็ไม่ได้พูดชัดว่ามันมาชนกันไม่ได้
ก็คือมันชนไม่ได้เพราะเขาป้องกันไว้ดี
นะ